ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการเพิ่มพลัง สี่หมื่น บวกสำหรับคนที่ยังไม่ถึงนะครับ ก็ลองฟังหมีดูน่าจะถึงนะ คิดว่าน่าจะ เพราะว่าหมีก็จะบอกทุกอย่างที่หมีรู้ทั้งหมดนะครับ เอ๊ะ หนังสืออะไรวะ เดี๋ยวไว้ก่อน อืม พูดไกด์ต่างๆเลยแล้วกัน ทำยังไงเพิ่มค่าดันนะครับ กลายเป็นหก อันนี้คนถามหมีนะครับ นี่ แล้วก็เป็นในส่วน quest เอ่อ เปี้ยนจริง อ้าว เฮ้ย ทำไมมันรีหมดเลยอ่ะ อืม เมื่อกี้หมีลงครบไปแล้วนี่หว่า อ๋อ ตกกระจายนึกว่ารี อ่ะ โอเคครับ เห็นไหม อันนี้มันจะหกหกนะครับ วิธีการเพิ่มจำนวนนะครับ ก็ เอ่อ ทำอะไรนะ หมีลืมแล้วว่ะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ เพิ่มค่าชื่อเสียงครับ โอเค เกมนี้มันระบบมันเยอะนะ บางทีก็มีเพี้ยนๆบ้างนะครับ อ่ะ กดนี่ครับ แรงแนะนำ แล้วก็กดคำว่ารับรองชื่อเสียงเห็นไหมครับ การจะ เราจะต้องทำไงครับ ให้ปลดระดับเป็นเหยียบเพลงข้ามมหาสมุทรครับ ซึ่งการจะปลดเนี่ยมาขั้นนี้ก็คือพลังเราต้อง สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพลัง สี่หมื่น ก่อน ถูกไหมครับ เสร็จแล้วต้องผ่านบอสก็คือบอสวันนี้นะครับ สิบสอง เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปนะครับ เห็นบางคนบอกว่าผ่านแค่ตัวแรกก็ได้นะ หมีไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่อยู่ อ่า เออ เออ อู้หยางเนี่ย ลองดูแล้วกันครับ แต่ว่า อัน เป็นไปได้ผ่านก็ดีครับ ก็จะได้ของนะ อ่า หลังจากผ่านเสร็จแล้วก็จะสามารถปลด achievement ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยก็ ไอ้นี่แหละครับ เราก็จะไปในส่วนอะไรครับ ขั้นเหยียบมาเพลงมหาสมุทรเห็นไหม พอเราผ่านตรงนี้มาเสร็จเนี่ย มันจะให้ตั๋วมาเองแล้ว มันจะขึ้นตั๋วมาเลยอ่ะ หมีก็ไม่ได้เซฟรูปไว้นะ ต้องขออภัย ก็พอใช้ตั๋วเสร็จมาบวกสามเลย แค่นี้ครับ จบเรียบร้อยในการเพิ่มดัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนการเพิ่มพลัง สี่หมื่น แล้วก็ quest ทุ่มสุดตัวนะ quest ทุ่มสุดตัวอยู่ข้างหลังใต้คอมเมนต์ แอดกดกะ แอดกด กดไกลบ่อน้ำ แก้กลไกบ่อน้ำหรอ โห กลไกบ่อน้ำเยอะมากเลยเกมนี้ เดี๋ยว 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 เมืองอะไรครับ แก้กลไกบ่อน้ำมาต้องบอกเมืองด้วยมันเยอะจริงนะ ขออภัยนะครับ เอ่อ วิธีการเพิ่มพลัง สี่หมื่น อันนี้คนถามมาเยอะเลย สี่หมื่น บวก ทุกคนต้องทำได้แน่นอนสายฟรีนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน quest ที่เราเผลอกินย่อยไปแล้ว เอานำกลับมายังไง อันนี้คนถามมาเยอะมาก อย่างเช่นแบบ คนทำ เอ่อ quest มหาสมุทรอะไรพวกเนี้ย ที่แบบว่าต้องใช้ของแล้วเผลอไปแบบ เอ่อ ย่อยไปนะครับ วิธีเอาของคืนนั่นก็คือทำอะไร กดที่ขวาบนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึก อืม เอ่อ เสร็จ เสร็จแล้วกดคำว่าร่องรอยครับ คำสั่งที่สองเห็นไหม อ่ะ เสร็จแล้วกดคำว่า relic code เลยครับ relic code ก็แปลแบบเข้าใจง่ายก็คือของที่เราเป็น quest ครับ ที่ต้องใช้ผ่านเห็นปะ เอ่อ เอา เอาแบบเนี่ยดาบข้าง เนี่ย อย่างดาบข้างทางจูอะไรแบบนี้เห็นไหม เอ้ย กดรับทั้งหมดโหได้เพชรเยอะเลย เขาชอบ ชอบ ชอบเลย เอาแบบคนติด quest เลยนะ เดี๋ยวมีดูก่อน ไอ้ quest อะไรมหาสมุทรอะไรนั่นน่ะ นี่ครับ สุดภูเขาสิ้นทะเลมันจะต้องใช้ของไง ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเผลอกินไปแล้ว หรือว่าอาจจะแบบย่อยแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ก็กดไปที่ของเลยครับ แต่ของหมีมันเขียนว่ารวมแล้วเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดขวาบนสร้างได้เลยครับสำหรับของที่แบบเพื่อนเพื่อนๆเผลอกินไปเห็นไหมสามารถสั่งเคาะได้เพื่อนๆเห็นคำว่ารวมไหมเห็นนะเราจะใช้ตั๋วแลกเงินห้าร้อยครับก็เพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่า quest ไหนที่เพื่อนๆพลาดไปแล้วกินไปแล้วก็สามารถที่จะกดรวมสร้างใหม่ตรงนี้ได้ครับก็ประมาณนี้ไม่ต้องเล่นใหม่นะบางคนบอกว่าพี่มีผมจะต้องเล่นใหม่แล้วไม่ต้องครับนี่ครับอันนี้ตามที่เพื่อนๆขอเลยก็คือการ อ่า สร้างของ quest ที่เราเผลอลบไปแล้วโอเคครับ อันนี้จบไปในส่วนของสองหัวข้อนะครับ เอ่อ quest ทุ่มสุดตัวเดี๋ยวอันสุดท้ายเลย แล้วก็อันนี้อ่ะไกด์เพิ่มพลัง สี่หมื่น สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ทราบนะครับ พลังยังไม่ถึงตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าหมีไม่ได้เน้นค่าพลังนะ ตัวหมีหมีเน้น status ตรงมากกว่า เนี่ยอย่างโจมตีภายในมี สองพัน เห็นไหม หมีเน้นถ้าใส่ใส่ถูกจุดเก่งกว่าเยอะครับ อันนี้หมีแนะนำถ้าเกิดหมีจะเอาพลังจริงๆอ่ะหมีเอา สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน ก็ได้นะตอนนี้แต่แบบไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ มันมันมันได้ค่าพลังก็จริงแต่ว่าเวลาเราไปเล่นจริงอ่ะมันไม่เก่งครับ ประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับ การเพิ่มค่าพลังอ่ะเราหาของม่วงก่อนเลยครับ ของม่วงตอนนี้ก็จะมีในส่วนการตีบอสโลกอ่ะโหเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวมีไล่ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะตีบอสโลกเลยครับ ตัวอะไรก็แล้วแต่ drop หกห้าหมดครับ นี่ drop หกห้าครับนี่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเอาใบบอสโลกไปตีบอสนะครับใบบอสโลกมีเคยบอกแล้ววิธีเพิ่มทำยังไงนะครับ ลองไปเปิดคลิปเก่าๆดูจะมีบอกนะครับ เอ่อ ต่อไปคือแน่นอนครับการลง ต่อไปครับ ช่วงนี้มีไอหนักมากยังไม่หายเลย พยายามกดคอตลอดนะบางทีถ้าเกิดเสียงมีเนอร์ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมีกดคอหมีบอกจริงโคตร ทรมานมากครับ หมีไอมานานมากยังไม่หายเลยทีเออ อาจจะเพราะว่าทำงานทุกวันด้วยแหละพูดสี่คลิปทุกวันเสียงมันใช้เยอะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของเนี่ยครับผ่านดันสิบสองคนครับมีของม่วงหกห้าหรือหกเจ็ดนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วก็เป็นในส่วน งานประลองนะครับสามสาม สิบสอง สิบสองได้หมดเลย นี่ หนึ่ง แล้วก็พยายามเล่นอีกรอบอีกรอบนึงครับมันก็จะได้ของต่างๆแล้วก็กล่องรางวัลของซีซั่นได้ด้วยนะสำหรับคนไม่ทราบนะครับอ่ะจบไปในส่วนการหาของหกสิบห้าถึงเอ่อหกสิบเก้าบวกแต่ว่าของแค่นี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะมีของทองของทอง drop ยากมากอันนี้แบบแค่ของ top ม่วงเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อนะ การใช้ skill ครับอันนี้คนไม่รู้เยอะนะใช้ skill ให้ up ครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในนี้จะเป็นสำนักไหนก็แล้วแต่ เอ่อทุกครั้งที่ได้เอาง่ายๆหนึ่งเลเวลนะขึ้นพลังต่อสู้หนึ่งถึงสองครับก็ให้เพื่อนๆใช้อยู่ที่เมืองก็ได้ไปตี เอ่อหุ่นไล่กาก็ได้ครับทุกวิชาได้หมดเลยครับพยายาม up level ให้หมดอันเนี้ยคือคนไม่รู้เยอะมากนะหนึ่ง เอ่อต่อไปเป็นในส่วนอะไรครับ อ่ะ พยายามหาของ top ใส่ให้หมดครับ ของม่วง top เนี่ย ถ้าของม่วง top หน้าตามันก็จะเป็นแบบ เออม่วงเข้มเพื่อนๆเห็นป่ะ อันเนี้ยพยายามหาใส่ให้หมดครับ อันนี้จะบวกพลังเยอะ อันนี้หมีบอกไปเรียบร้อยเนาะ อ่ะต่อไปเป็นส่วนพัฒนานะครับ นี่เลยตีบวกทุกอย่างที่ขึ้นมาครับ ทุกระดับเลย แต่ตอนนี้จะใช้ตังค์เยอะหมีบอกแล้วให้เก็บตังค์เยอะอย่าอย่าไปใช้ทิ้งนะครับ อ่ะต่อไปส่วนอัพขั้นนะครับ อันนี้หมีเพิ่งหมีไม่มีหินจริงๆอ่ะถ้าเกิดหมีต่านนะหมีซื้อหินเหล็กดาวตกเนี่ยตีบวกรัวๆๆๆเลยครับ เอาเอา option เนี่ยให้ขึ้นสักพันหนึ่งพันห้าขึ้นไปสามชิ้นแค่นี้ก็พลังโดดแล้วถูกปะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปตีธรรมดามันจะได้ออฟกากนะเห็นไหมพลังมันจะบวกน้อยมากอันนี้หมีไม่แนะนำครับเวลาจะตีทั้งทีต้องกดเหล็กดาวตกซ่อใช้หกดอก เนี่ยเหล็กดาวตกติ๊กตรงสี่หกเนี่ยครับแล้วก็กด skill ใส่พิเศษถ้าอยากจะใส่ก็ประมาณนี้ครับทำสามชิ้นนี้ให้ออฟแน่นๆพลังก็จะบวกเยอะอ่ะต่อไปเป็นในส่วนฝั่งนะครับฝั่งอันนี้บอกได้เลยนะใส่ทองทองได้พลังเยอะกว่าแต่ว่าเราก็ต้องมีใส่สีฟ้าเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเอาเซตข้างบนครับอย่างอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดปลดหกเก้าเห็นป่ะมีใส่สีเขียวอันนี้ก็จะปลดเซตแล้วก็จะได้เอ่อระดับเลเวลที่บวกเยอะสุดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะใส่ top ข้างบนให้หมดเลยเพราะมันบวกเยอะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคือต้องอัพเลเวลสามแต่หมีไม่มีเงินเหมือนกันครับ <laughs> เงินไม่พอเหมือนกันนะเนี่ยขาดนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อัพหมดก็ประมาณนี้นะครับหลักๆคืออัพหยกเนี่ยสำคัญอยู่บางคนก็ไม่ได้อัพหยกเพราะว่าไม่มีตังค์มันก็จะลำบากนะครับประมาณนี้ เออแล้วก็เป็นในส่วนไอ้นี่ก็บวกเยอะครับนี่เจ้ากระบี่ทางจู้อ่ะกระบี่ทางจู้หาจากไหนได้ดันนะครับอันนี้นี่หมีจำอะไรได้หมีก็บอกหมดนะ นี่ครับดันตัวแรกเลยนี่ นี่ครับทางจู้อ่ากวนจี้เฉินแล้วก็ตัวสุดท้ายดาบข้างอันนี้เราสามารถใส่ใบมีดเนี่ยเอาไปรวมผสมได้ที่ช่างตีเหล็กก็จะได้บวกพันห้าอันนี้ดีครับ เอ่อ ต่อไปเป็นในส่วนการอัพขุนพลครับผม ทุกครั้งที่อัพดาวจะได้ค่าพลังทุกตัวเลยครับแต่ว่าพวกสีทองจะขึ้นเยอะมากนะ ก็พยายามอัพดาวครับ พยายามอัพดาวให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดเป็นสุลต่านเขาอัพดาวทองหมดเลยอ่ะมันก็จะขึ้นเยอะเออ แต่มันก็ไม่ต่างกันมากแต่ก็ขึ้นครับประมาณนี้นะแต่ก็ควรจะทำอ่ะต่อไปอันสุดท้ายแล้วก็คืออะไรครับ ultimate นั่นเองนะครับ ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดอันนี้มีแนะนำนะถ้าเล่นสาย damage อ่ะเอากระบี่สายฟ้าไปเลยครับอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย นี่อันนี้เลยครับเอ่อเพื่อนๆเปิดซ้ำเนี่ยมันจะได้เป็นในส่วนตำราเพื่อนๆก็เอาตำราไปอัพขั้นครับมันก็จะได้พลังนิดนึงแต่มันจะทำให้ตัวเราเก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะเพราะว่าไอ้กระบี่นี่มันใช้ยาวครับถ้าอนาคต อันนี้หมีเล่นเซฟจีนตอนนั้นมันยังไม่มีที่ดีกว่านี้นะตอนนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวอนาคตก็ต้องมีแหละของที่ดีกว่าเดิมนะครับ อัพขั้นตรงไหนใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับจำไม่ได้แล้ว อ่ะตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมพอเราจะกดพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้หนังสือครับซึ่งเราจะต้องเปิดซ้ำเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับอ่าต่อไปเป็นที่ส่วนอะไรครับแน่นอนสุดท้ายแล้วก็คือ วิชานั่นเองนะครับเกมนี้มันมีอะไรลึกซึ้งเยอะ นี่ อันนี้หมีใส่แต่ออฟตรงหมีหมดเลยนะ หมีจะไม่ใส่พวกเลือดเลยสองออฟอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะจะเอาออฟเยอะๆก็คือโจมตีสองออฟเลือดสองออฟเลือดเลือดสองออฟมันจะบวกเยอะสุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกครับพยายามใส่ให้ตรง อุ้ยได้ของมาใหม่ เฮ้ย โอ้ อันนี้อะไรไฟหมดเลยเหรอ อุ้ยอันนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใส่แทนอันนี้เลยก็ได้มั้ง แต่ไฟหมีเยอะมาก เดี๋ยวหมีต้องไปหาทองนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ต้องใส่สามสามสาม ทองหมีน้อยมากเลยอะ ทองสองอันอะ เนี่ยมันมี เอ้ย เออ มันเป็นทองแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องใส่ให้ลงตัวให้ได้ครับ ก็แบบเข้าใจง่ายๆก็คือ อ่า ถ้าเกิดจะเอาค่าพลังเยอะ เอาออฟเลือดสองออฟครับ แต่ว่าอย่า แต่ว่าหมีแนะนำว่าไม่ต้องไปสนก็ได้นะ เอาที่มันใส่ที่มันตรงๆกับเราอะ อย่างเช่นแบบ เอ่อ ตัวละครเราเป็นสายโจมตีก็ควรเน้นโจมตี อ่ะ อย่างของหมีใช่ป่ะ เน้นภายใน เน้นสังหาร เน้นคี เน้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น damage ไม่ต้องไปเน้นเลือดครับ แต่ว่าค่าพลังก็จะได้น้อยกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามอัพเลเวลยี่สิบให้ครบครับ เพราะว่าสำคัญมาก ตรงนี้ก็จะบวกพลังเยอะประมาณนี้นะครับ เอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็ถ้าเกิดสมมุติเป็นค่าพลังเลือดสักสองออฟอะมันก็จะประมาณ พันหกพันเจ็ด มันก็จะบวกมากกว่านี้ห้าร้อยไงประมาณนี้นะครับ เอ่อ หลักๆก็มีแค่นี้แหละ ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ใช้วิชา บางคนไม่รู้นะว่าเวลาวิชาหรือว่าอัพเนี่ยเราเราได้พลังนะครับ เออเดี๋ยวมีลองให้ดูไหมเอ้ยแต่ท่านี้มันอยู่เฉยๆมันใช้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูนะหกสิบสองใช่ปะ เออเออโอ้โหท่ามันเอาเรื่องว่ะ แต่มันเข้าไปตีใกล้ไม่ดีหรอก ถ้าถ้าเป็นพิษอะเข้าไปก็ตายอย่างนั้นอะ อันเนี้ยท่านี้หมีก็ได้มาใหม่ ก็ ท่าทุ่มสุดตัวครับ เดี๋ยวหมีให้ดูวิชานะ ทุ่มสุดตัว อะไรวะหมีใช้แป๊บเดียวเลเวลเก้าเหรอ โอ้แต่ตะกี้กดเยอะอยู่เดี๋ยว มีใช้ท่าอะไรอยู่นะ โอ้อันติระเบิด โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ เอ้ยทำไมใช้แล้วมันไม่ขึ้นวะ อ๋อ มันต้องใช้ใส่ เอ่อ พวกหุ่นไล่กา อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูแล้วกันครับ ถ้าเกิดสมมติเลเวลหนึ่งเนี่ย ต่อ skill หนึ่งเนี่ยบวก เอ่อ เอ่อ พลังประมาณหนึ่งถึงประมาณสองนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามนี้ก็คงน่าจะพลังสี่หมื่นกันทุกคนแหละ จุดข้อแตกต่างก็คือ อัพดาว เอ่อ ขุนพลได้หรือเปล่า คู่หูเรา หรือว่าเป็นในส่วนอัพดาว ulti เราได้ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนเพื่อนๆมีเงินที่สามารถอัพหยกครบได้หรือเปล่า ถ้าแบบต่างๆเขาก็เอา เขาก็จะไปเติมหยกเลยครับ แล้วก็ไปแลกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน quest ทุ่มสุดตัวกันต่อเลยแล้วกันนะครับ คนที่ทำไม่ผ่านนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตบอกนะ คนที่ทำไม่ผ่านเกิดขึ้นมาจากที่เพื่อนๆยังไม่ถึง quest ครับ เห็นว่ามันต้องวันที่เจ็ด เพื่อนๆจะต้องผ่าน quest ทุกอันก่อนครับ ก็คือเราไล่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่มันจะมีอยู่ quest หนึ่งมันชื่อว่า เอ่อ เดี๋ยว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 นะ ที่มีเห็นคนติดอยู่อะ อ่า ชั่วชีวิตนี้มีเพียงเราสองคนครับ เพราะฉะนั้น quest จะอยู่ที่นี่ครับ นี่ quest แรกเลยครับ ก็มาทำตรงนี้แค่นี้เองครับ อ่ะแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เดิน quest ยาวเลยครับ เนี่ย อย่างของหมีนี่หมีใกล้จบแล้ว ก็พามาเดินดูให้ดูแล้วกันนะครับ อุ้ย ทำไมมันกระโดดเป็นลิงอย่างนี้วะ เดี๋ยว นี่ตัวผู้หญิงหรือหรือลิงวะเนี่ย พอดีหมีได้ท่ากระโดดใหม่ครับ นี่ วัดจุ๊บนี่ โอ้โห วัดจุ๊บนี่ มันพุ่งแบบพุ่งหลาวเลยอะ ฟุ๊บ ใช้ skill ลมหรือน้ำทำความสะอาดศิลาไร้นาม ศิลาไร้นามอยู่ไหนอะ เออเออ ศิลาไร้นาม อ้อ อยู่นี่นี่เองครับ อ่า โอเคครับ ถ้าเราใช้ skill ลมหรือน้ำ โอเค จัดไปเลยครับผม เอาลมก็ได้อะ เป่ามันซะ ทำให้เขาเย็นหน่อย หัวชัว เป่ายังอะ โอเค เสร็จแล้วก็ให้เราจัดการแมงป่องครับ
这是什么？
แมงป่องมันมันห่วงที่เหรอ ห่วงที่อย่างนั้นเหรอเพื่อน อ้าว ตายหมดแล้ว โอเค
哎，新的秘籍！哼，
อ่ะชนะแมงป่องอีกห้าตัวครับ
这次便拿你们练练手。
เอาฆ่ามัน นี่ไง
这是什么？
ตรวจสอบกระดาษ โอเคครับ ใบหน้าคนนั้นไม่รู้หายไปไหน
这位娘子倒是有趣之人，
เอิ่ม
可惜未能得见。白羽前辈云游去了，明月前辈不曾现身，还有位明金公子也不知所踪。
ดอกท้อตกกระจายแต่ไร้เงาคน
此事怕是另有隐情，
โอ้ อันนี้แบบเป็นเรื่องน่าเศร้าใช่ไหมแต่เราขอ
不如去沧州问一问前辈。
เราขอ แต่เราขอลันลาดีกว่าครับ โอ้โห ยาฮู อ่ะ จบ น่าจะจบแล้วแหละ คนเราต้องอย่าเศร้านะครับ เศร้าไปมันไม่ได้อะไรครับ หมีอะอยู่กับความทุกข์ทั้งชีวิตอะ บอกแค่นี้ หมีต้องทำตัวเป็นคนร่าเริง เราจะอยู่ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติเราชีวิตเราเศร้าแล้ว แล้วเรายังทำตัวเศร้าไปกันใหญ่เลยนะ เรียบร้อย ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน อ๋อ ชายลึกลับเนี่ยเหรอ
小心！
ครับ ว่าไงครับชายลึกลับ ชายลึกลับ โคนันปะเนี่ย ไม่ใช่นะ ทั้งสองต่อสู้กันกว่าสิบกระบวน เอานี่สู้เหรอ โอ้ชี้หน้าแล้วครับ เราก็ดูกัน รู้แพ้รู้ชนะแล้วแล้วยังอะครับ ผมรออยู่ โอเคครับ รู้แพ้แล้วนะ โอเค ยังจะต่ออีกเหรอ ได้เลย นายจะเอาอย่างนั้นเหรอ จัดไป อุ้ย โอ้โห กางเกงในเปิด นี่แหละครับ ข้อดีของการเล่นตัวผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่นะ ล้อเล่น ล้อเล่น อ่า ต่อไปนะครับผม ก็คือ ตะกี้ค้างไปเลยนะ โห เอ่อ ชมวิวทิวทัศน์ไม่มากันเลยทีเดียวเลยนะ ค้างไปเลยนะครับ อ่า คุณชายหมิง คุณชายหมิงไม่เป็นไรนะ คุณชายหมิง โอ้ย
再有这般
นี่ครับ เราได้วิชาทุ่มสุดตัวนกพิษ
乾坤一掷经，
อาชา
便将乾坤门的功夫
ทุ่มสุดตัวแล้ววันนี้ทุกคนควรจะได้
学全了。
อ่า เดี๋ยวขออนุญาต
趁我还有口气，
เอ่อ
还能指点你一番。
อะไรครับ ขออนุญาตใช้สักนิดนึงนะ ดูซิว่าเป็นอย่างเช่นไร เอายังไม่จบ quest อีกเหรอ เขาบอกว่าเราใช้ทุ่มสุดตัวครับ วิชาพิษ โอเค เรากำลังจะพออยากจะใช้อยู่พอดีเลย ไหนขอดูหน่อย วิชามันจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนเชียว โอ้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 ทุ่มสุดตัว อ๋อ ทุ่มสุดตัวมันอยู่ในไอ้นี่เหรอ ร้อยสำนัก ยางกาวหิมะ นี่ครับ ทุ่มสุดตัว นี่ โอโชเดะ อะไรเนี่ย เหมือน <laughs> ดาวกระจายห้าแฉกเหรอ อืม อดีตอีกแล้ว เกมนี้ อดีตสร้อย เหมือนปลาแบบ คูไนอ่ะ มีดาวกระจายห้าดอกอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาเรื่อง อ๋อ พี่น้องรักกันแล้วใช่ไหม โอเคครับ ทีหลังอย่าไปตีกันอีกนะ มันไม่ดี แล้วขออนุญาตจบ quest กันเองแต่เพียงเท่านี้นะครับ เย้ ผ่านเรียบร้อยแล้ว เอายังได้ตำราอีกเหรอ อ๋อ อันนี้มันเรียนไปแล้วนี่ใช่ไหม โอ้ เอ้า อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเคครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 มีตำรา ท่าทางยั่วยุ อ๋อ ไม่เกี่ยว โห โคตรกากเลย อะไรครับเนี่ย เป็นว่าวว่าว อ่ะ โอเคครับผม ก็ขอให้คนผ่านทุกคนนะครับ